ไม่เป็นในข้อเราเนี่ยทำไม่ได้วะ ไม่ไม่ไม่มีใช่ไหม อ๋อไม่เข้าใจ
แบบนี้ก็มีกิจกรรมที่ว่าทาง จังหวัดเข้ามารวมหน่วยงานเกษตรก็หน่วยงานเข้ามารวมทำไม่ว่าจะทำหน้าอินทรีย์ทำเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวก็คือหน่วยงานจะมารวมกันโดยที่ว่า
ฉะนั้นนายกนะตรงนี้ก็เป็นแปลงหญ้า ตรงนู้นก็เป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้โมเดล เอส อี พี แซด ของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่เราสำหรับใช้
เป็นน้ำ
ให้กับชาวบ้านในการอุปโภคบริโภคและทางด้านการเกษตร
เราอยู่เราไล่ห้วยค่ะ คืออยากจะขุดหลอกไล่ห้วยที่เพื่อเราดึงน้ำจากแก้มลิงอะค่ะมาเติมทีนี้พอเรามาเติมแล้วแปลงหญ้าก็ใช้งานได้
การทำงาน ตรงนี้นั่นการแต่ว่าเรื่องเป็น แต่ว่าไงก็มา นะแต่นายกนะซึ่ง ชาวชาว นี่มัน พูดกันประเด็นคือไม่ได้คุยกัน เดี๋ยวนั้น แต่จริงๆแล้วเราพูดกัน จะมาดู เราเนี่ยข้าราชการเราต้อง ยึดกฎหมายกันไว้เป็นหลักอ๋อถ้าเรายึดกฎหมายกันได้เป็นหลักปั๊บเนี่ย ชาวบ้านเขาจะ เห็นว่าโอ้นี่ผมไม่ได้แล้วเราอยู่ภายใต้กฎภายใต้ระเบียบเดียวกันไม่มี เออ การวนยานี่ไม่ไม่ใจวนเดียวเองแต่ว่าแบบถ้าเอาไปเลยมันไม่ได้คุณภาพเราไปทำไม เออใช่ไหมเอาไปเลยการมาตามตามซึ่งมันก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้รับเลย การยาได้ ยาจบเลย การการ ถ้าว่าเราก็ใจตรงนั้นได้เสร็จปั๊บกันก็จะหมดปัญหา
มันใช่ค่ะ
นะครับเรื่องเรื่องช่วงการก่อสร้างอาคาร
คืออธิบดีไม่คัดอยู่แล้วค่ะคือให้หมดแต่ว่าให้ไปได้ตาม ถูกต้องนะคะ
ทีนี้ถ้าว่าการก่อสร้างอาคารแล้วอ่าก็ไม่มี มันจะไม่เกิด
ทำได้ไม่ได้
เออไม่เกิดประโยชน์ นะ ครับผมจะที่จะเปลี่ยนขึ้นไปได้ อ่าเขาอย่างนี้ถึงได้เขาอ่าอ่า
พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ การทำเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับประชากร พี่น้องประชาชนเราในพื้นที่เนี่ยทำการเกษตรนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อำเภอรัษฎาของเรามีมากนะครับ ทั้งเรื่องของ เรื่องถ้ำนะครับและก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับทั้งถ้ำพญาพิชัยถ้ำพญานาคราชนะครับแล้วก็มีจุดเช็คอินที่ ควนไอ้กวางนะครับ แหล่งสำคัญอีกแหล่งหนึ่งนะครับก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาอะไรนะ
อาหารสัตว์
ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์
ตรัง
ตรังนะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาไพร คู่กับตำบลหนองบัวนะครับมีพื้นที่ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ไร่นะครับมีทุ่งหญ้าที่สวยงามนะครับ ใน ทุ่งหญ้าตรงนี้นะครับใช้ในการผลิตเป็น อาหารให้กับปศุสัตว์ในพื้นที่นะครับบริการให้กับชาวบ้าน เนื่องเนื่องจากพื้นที่เนี่ย มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็การ เป็นพื้นที่โล่งนะครับมีการปลูกหญ้า ทำให้มีบรรยากาศนะครับที่สวยงามนะครับสามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับประกอบกับในพื้นที่เนี่ยมีสระน้ำจำนวน สี่ร้อย ไร่นะครับและก็เป็นจุดชมวิวจุดเช็คอินได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ที่มาในพื้นที่รัษฎานะครับก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ของศูนย์วิจัยนะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้นะครับศูนย์เปิดให้บริการ ในพื้นที่ทุ่งหญ้าซาฟารีนะครับท่านมาก็จะมีมุมมอง จุดชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาครับโอเค
ในการท่องเที่ยวนะคะของทุ่งหญ้าซาฟารีหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะคะ บริเวณนี้คือเป็นสระเก็บน้ำแก้มลิงนะคะของพื้นที่ของศูนย์ ซึ่งถ้าเกิดชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามานะคะในช่วงเช้าเนี่ยเราจะเจอทะเลหมอกนะคะ แล้วก็จะเป็นแหล่งออกกำลังกายของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขาไพรตำบลหนองบัวแล้วก็อำเภอรัษฎานะคะ แต่ถ้าเรามาดูบรรยากาศในตอนเย็นๆนะคะ ฝั่งแปลงหญ้านะคะของศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เนี่ยเราก็จะเจออีกบรรยากาศหนึ่งก็คือบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ซึ่งลักษณะของแปลงหญ้าก็จะเป็นพื้นที่เนินลงไปนะคะ ซึ่งจะสวยงามมากนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวทางศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะคะ และก็ทางอำเภอรัษฎานะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ประชาชนทั่วไปนะคะ และก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศของ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ และก็พื้นที่ท่องเที่ยวในอำเภอรัษฎาค่ะ